อันนี้ไปเที่ยวไหนกันครับ เอาไม่พูดคุยด้วยนะฮะเขาไม่พูดคุยด้วยเนาะ ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมบ๊อบวีลองนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กันที่ไหนรู้ไหมฮะนี่ฮะ อยู่กันที่ไหนบ้านดอยงามใช่ไหม <laughs> อยู่กับนี่ไร่บุญธรรมนะผมตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่บุญธรรมเนาะบอกเลยว่าบรรยากาศวันนี้มีเมฆนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีแดดนะแต่ฝนกำลังจะมาแล้วล่ะ ก็สวยมากเลยนะครับผมนี่ฮะ มีบรรยากาศท้องฟ้าให้ดูแบบนี้นี่ต้นไม้ต้นเดียวได้แบบนี้โอ้โห ดูดิ เจ๋งดีนะแล้วก็นี่ตอนนี้ปลูกข้าวไว้นะนี่ข้าวไร่นะครับผมนี่ฮะ นี่ดูใกล้ๆแป๊บนึง นี่ดูธรรมชาติครับผมซึ่ง ไร่บุญธรรมเนี่ยจะอยู่ ทางครึ่งก่อนที่จะถึงบ้านดอยงามแบบนี้เนาะ ก็มีหลายคาเฟ่แล้วนะตอนนี้เขาเริ่มเปิดแล้วก็ ให้มา พัดชมก่อนที่จะ ไปถึงบ้านแบบนี้เนาะนี่ฮะ นี่ เราสามารถเข้าไปสั่งกาแฟหรือว่าของกินอะไรต่างๆตรงนี้ได้หมดเลยนะครับมา ยิ่งถ้าตอนมีหมอกนี่จะสวยน่าดูเลยนะเนี่ย เดี๋ยว ไปเรื่อยกันก่อนนะตอนนี้ อันนี้ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำจะอยู่ข้างล่างนั่นเนาะเดี๋ยวเราไปห้องน้ำเนาะ นี่ บรรยากาศรอบๆครับผมนี่ฮะ นี่ รถไล่บุญธรรม ของเรา นี่จะโหดแบบนี้นี่เองนะครับโอ้ โหดมากเลยนะ อ้าว ห้องน้ำนี่ไงเขามีป้ายชี้ไว้ตรงนี้มา แบบนี้อยู่เนาะ อ้าว เฮ้ยลงผิดทาง ลงผิดทางแล้วนะฮะ โอเค โอ้ฝนมาแล้วฝนกำลังจะมาแล้วนะ ก็ ไปห้องน้ำบรรยากาศไปห้องน้ำครับ นี่เป็นไง นี่ โอเค อ่ะ เราเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะผมตอนนี้ก็นี่บนดอยปลูกข้าวไปหมดละ ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดครับผมเนาะ เดี๋ยวไปเล่นชิงช้าให้ดู โอ้โหมีลมพัดเย็นมากเลยนะครับดูฮะ นี่ เป็นไงบ้างบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ก็ดี
ก็ดีค่ะเนาะ <laughs> โอเคครับผมอ่ะ นี่เดี๋ยวเราไปเล่นชิงช้าให้ดู นี่คือชิงช้านะครับ นี่ โอเคป่ะ เราต้องเบาๆนะอ่ะ เฮ้ยโอ้โห <laughs> นี่ไงนี่ไงดูบรรยากาศรอบๆโอ้โห นี่คือชิงช้า360องศาเนาะ <laughs> ลงไงดีวะเนี่ย มา นี่ฮะเมนู ไร่บุญธรรมนะผมนี่ฮะเมนู นี่โอ้ราคาเข้าถึงได้นะ นี่ฮะ นี่ QR code QR code นะครับผมนี่ฮะถ่ายรูปอันนี้หน่อย นี่ ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนแล้วก็ อุ้ยคือมีลมพัดมาตลอดเลยเนาะ นะ บรรยากาศตอนนี้ฝนก็จะมาแล้วนะครับผมโอ้มาแล้วมาแล้วเอาตีนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างบรรยากาศได้ไหม
ได้
ได้อยู่เนาะแต่เรามาตอนที่ฝนกำลังจะตกเนาะนี่ฮะ แต่ก็เย็นดีเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา สั่นน้ำไปกินแก้วหนึ่งเมื่อกี้น้องติงเอาน้ำอะไรนะ
ชาเขียว
ชาเขียวเนาะโอเคโอเคโอเคครับ เดี๋ยวเรานี่นะ นี่ฝนมาก็ไม่มีปัญหานะผมเดี๋ยว เราจะต้องลุยด้วยรถ 4x4 ของเราอีกรอบหนึ่งแล้วมั้ง <laughs> เนาะฝนเริ่มตกมานิดหน่อยแล้วโอ้เดี๋ยวเราหนีเข้ากระท่อม ของเรานะครับบอกเลยว่าโอ้ กว้างแล้วก็ใหญ่มากแล้วนะครับนี่ ตรงนี้มีจุดบริการการเต็นท์ด้วยนะนี่ฮะนี่2 3หลายซุ้มเลยนะก็มีเยอะอยู่นะแล้วก็มีลมพัดมา ตลอดเลยนะครับ ดูนะฮะนี่ไง นี่เป็นไงมีลมตลอดเนาะบรรยากาศได้เลยนะนะฮะนี่ฮะ นี่ไง โอเคนี่ฮะ นี่ไง ตอนนี้ฝนตกครับผมตอนนี้ติดฝนอยู่นะ นี่ฮะแต่ตกไม่แรงมากหรอก เส้นทางก็ค่อนข้างขรุขระนิดหน่อยนะผมเราต้องใช้โฟร์วีขั้นสูงเลยนะครับผมนี่ฮะมีทั้งสีเหลืองสีส้มแบบนี้เลยแล้วก็มีคนมาเที่ยวนะครับตอนนี้นี่เส้นทางแฉะนิดหน่อยแบบนี้นะฮะผม เดี๋ยวลองถ่ายข้างนอกให้ดูหน่อยนะครับผม นี่ไง เป็นไง ก็พอขึ้นได้อยู่เนาะมา โอเค นี่บรรยากาศเป็นไงบ้าง อันนี้ไปเที่ยวไหนกันครับ เอาไม่พูดคุยด้วยนะฮะเขาไม่พูดคุยด้วยเนาะโอเคแต่ก็บรรยากาศนี่นะฮะ <laughs> นี่ โอ้โหบรรยากาศครับผมนี่ขึ้นรถสบายๆนี่ฮะ เราไม่ต้องเหยียบอะไรเลยนะครับผมนี่ฮะยกขาขึ้นเลยแต่ก็โอเค นี่ ฝนตกครับฝนตกนิดหน่อยนะ ตกนิดหน่อยนี่แหละนะเป็นห่วงนะผมก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาทางบ้านดอยงามห้วยน้ำขุ่นอะไรแบบนี้นะผมก็สามารถเข้ามาแวะชมได้ที่ไร่บุญธรรมได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าบรรยากาศฝนหลังฝนตกแบบนี้สวยนะ สวยจนมองอะไรไม่เห็นนะมีหมอกเต็มไปหมดเลยนะแบบนี้ครับผมอ่ะนี่ ถ้าเส้นทางมันขรุขระแบบนี้เราไม่กล้าเข้าเนาะเราก็เก็บไว้ข้างบนแบบนี้ก็ได้นะผมนะฮะข้างบนก็มีที่จอดรถนะครับผมนี่ฮะ นี่ โอเคตอนนี้เราไปกันเรื่อยๆกันก่อนนะผมเป็นไงน้องเตียนเที่ยวสนุกไหมเมื่อกี้เที่ยวอะไรบ้านอยู่ไม่ถึงนี่เลยแป๊บเดียวเนาะโอเค <laughs> นี่นะฮะก็รถจอดไว้ข้างบนแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ไงเราออกมาได้อย่างชิวๆแล้วนะผมนี่ฮะ นี่คนใจตาอยู่ข้างหลังนี่ครับผมอ่ะ นี่ <laughs> กินส้มตำอะไรนะ ส้มตำก็มีอยู่เนาะโอ้โห นี่เราต้องไปช้าๆครับไม่ต้องรีบครับนี่ฮะ เดี๋ยวมันจะมีป้ายเข้าชมฟรีนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะมีป้ายเดี๋ยวผมพาไปถึงป้ายตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยบริเวณเนี้ยเนี่ยที่จอดรถนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูข้างๆนี้นะฮะ นี่จอดรถตรงนี้รอก็ได้เลยนะนี่ฮะ นี่ไง แบบเนี้ย โอเค อ่ะ เนี่ยก่อนจะลงมาแบบนี้ นี่ไปช้าๆครับ ไร่บุญธรรมอยู่ตรงนี้นะครับนี่ไง นี่เขามีเวลาเปิดปิดด้วยนะครับนี่ฮะ ไร่บุญธรรมครับโอเค กลับบ้านแล้วคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ